สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา แข่งสกุชชี่นะคะ ว่าสกุชชี่ตัวไหน slow มากที่สุดนะคะ เริ่มจากตัวแรกเลยค่ะ เราจะเราเราจะจับเวลาเองนะคะ โดยการ บิด สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ แล้วก็เบื่อน้ำแล้วนะคะ ถ้าเรานับถึง หกสิบแล้ว เจ็ดสิบตอนนั้น ป่านนี้ก็น่าจะแปดสิบแล้ว ขึ้นแล้วนะคะ นี่ยังมีรอยอยู่ ยังมีรอยอยู่ ยังมีรอยอยู่นะคะ หยุด อันนี้น่าจะได้ประมาณแปดสิบกว่า เห็นไหม แปดสิบ ไม่ใช่ไม่ใช่ แป๊บนึงนะคะ น่าจะ อืม ประมาณสักหนึ่งนาที สามสิบวิได้นะคะ อันนี้ผ่านไปแล้ว อันที่สอง หนูนับในใจค่ะ อืม คลิปนี้นานนะคะ นั้นขอคัด ขอคัด <laughs> คือเลย ทรยศ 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 ทรยศสกุชชี่นะคะ อันนี้แค่เล่นๆเฉยๆ สกุชชี่ดำหมดไม่เอาละ นี่คือสกุชชี่ที่หนูมีทั้งหมด ฮ่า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  ขาไม่ให้ใครหรอก นั่นนี่มา เฮ้ยดูตูดดิติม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  อืม ตอนนี้สกุชชี่กลับสู่บ้านแล้ว เนี่ยไม่อร่อยเลย ทางการเลยพี่ กัดโตเกียว แหละ แหละเย่ <laughs> นั่นคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เราเล่นเพื่อความสนุก เบื่อ